ยายอยู่บ้านใดครับผม
อยู่บ้านนาสมบูรณ์
อำเภอหยังเนาะ
ทวัด
ธวัชบุรีบ่ครับบ่
จ้า ตำบลหนองไผ่
เออมันเป็นจังไดยายมันเป็นจังไดครับ มันเป็นจังไดยาย
ไปเว้าไปเลยเป็นจั่งใด
ที่ดินนั่น
มันมีนส3
มองอยู่ก็บ่มีใบ
อืม
เราที่ทำกินบ่มีใบก็มีอยู่แต่บ่หลายดอกเรา
อืม อืม
ที่หน้าเป็นนส3ออกโฉนดบ่ได้
อืม
16ไร่
อืม อันนี้ยายอยากให้เพิ่นช่วยเหลือบ่ครับ
จ้าอยากให้ช่วยเหลือออกโฉนด
อืม อืมครับผม ลำบากหลายเนาะยายเนาะ
ได้บ่
อยากได้เนาะอยากได้โฉนดเนาะ
อยากได้โฉนดจ้า
ครับผมครับ
สคมีแค่10แต่พื้นที่จริงมี30เกือบ30ไร่ แล้วทีเนี้ยทั้งสามยายเนี่ยก็เลยจะขอออกโฉนดแล้วไปปรึกษาที่ดินเขาก็บอกว่ารังวัดมาแล้วไอ้10สค10ไร่เนี่ยมันติดลำห้วย มันไม่ได้ติดที่ยายเลยมันไปติดอีกที่หนึ่งของลูกพี่ลูกน้องกันซึ่งเขาเป็นญาติกันนั่นแหละแล้วสามยายนี้ก็เลยจะมาปรึกษาว่าจะออกโฉนดยังไงตามที่ดินของตัวเองที่เขาถือครองที่พ่อแม่เขาแบ่งให้คนละครองคนละเส้นละเส้น แล้วทุกวันนี้ก็ใช้สคเนี้ยไปลงทะเบียนทำปลูกข้าวเกษตรกรนี่แหละ แต่ไอ้พื้นที่มันได้10เขาก็แบ่งกันคน ใช่ อันนี้คือปัญหาของสามยาย
ครับแล้วตอนแรก แล้วที่เราได้ตีกรอบที่ตัวเองไว้ไหม
ตีกรอบไว้แล้ว เขามารังวัดแล้ว